ชื่อสลินยาสำเนียงงาม ชื่อเล่นชื่อเล็กค่ะ อายุ ห้าสิบแปด ปี ปัจจุบันก็เป็นแม่บ้านดูแลครอบครัวอยู่ค่ะ เป็นสะเก็ดเงินมา ห้า ปีค่ะ อาการเริ่มแรกก็เป็นที่หัวค่ะ จะคันมากเลย คันจนแบบแทบจะทนไม่ไหวอะค่ะ ก็ไปหาหมอ หมอบอกว่าเป็นโรคสะเก็ดเงิน ก็รักษากับหมอไปเป็นปีค่ะ ก็ไม่หาย หมอบอกว่าโรคนี้รักษาไม่หาย ได้แต่ทุเลาลงอย่างเดียว ก็ให้ยากินยาทามา ก็ไม่หาย ก็เลยไปหาหมอมาหลายที่ ไปทั้งโรงพยาบาลไปอะไรเงี้ย ใครว่าดีที่ไหนก็ไปหาหมดเลยค่ะ ก็แค่ทุเลาลงบ้างนิดหน่อย เขาบอกว่าเหล้าเบียร์อะไรเงี้ยห้ามกิน อย่างอื่นกินได้หมด โรงพยาบาลบอก กินแล้วก็คันมากเลย คันจนแบบแทบจะทนไม่ไหวเลยอะ เกาจนเลือดออกเลยค่ะ ยิ่งเกายิ่งลามค่ะ โอ้ยทั้งหัวเลยค่ะ ลามมาจนแบบตรงกรอบหน้าเงี้ยลามเป็นทั่วเลยจนต้องโกนหัวเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นสะเก็ดติดอยู่ที่ผมมันดูแล้วเหมือนคนสกปรกอะค่ะ เต็มไปหมดเลย หวีก็ติดร่วงเต็มบ้านไปหมดเลยอะเพราะว่าต้องสระผมแทบทุกวันนะคะ ต้องสระทุกวันแล้วผมยาวมันก็แบบแห้งช้า ก็เลยตัดสินใจโกนเลยดีกว่า โกนมาสองสามรอบอะค่ะ อายเขาก็อาย <laughs> ไปซื้อของอะไรเงี้ยเขาหาว่าเราเป็นมะเร็ง
ส่วนมากผู้ป่วย
<laughs> ใช่เขานึกว่าทำคีโมมา ครอบครัวเขาก็สงสารนะโอ้ยเกาทั้งแฟนทั้งลูกใช้ทายาหมดให้ดูให้ทายาอะไรเงี้ย ซื้อยามาก็มาให้เขาทาตลอดเลย
เอามาลอง
เขาก็ช่วยทำทุกอย่างอันไหนดีเขาก็ช่วยแนะนำเอ่อไปซื้อนู้นมาทาที่ซื้อนี่มาทาที่ก็ไม่หายค่ะ ก็เหมือนเดิม
แล้วในที่สุดก็มาเจอกับเจนิฟู้ดเอนไซม์
ใช่ค่ะ
อืม
พอเปิดเจอบอกเออน่าลองดู ลองดูดีกว่าแต่แรกก็คิดว่ามันแพงนะคะ แฟนบอกว่าลองดูแล้วกันถ้าพันสองถ้าเกิดหายนี่ก็ถือว่าไม่แพงนะ กินได้ถ้าหายก็บอกอย่างเงี้ย แล้วก็กินไปเช้ากับเย็น กินไปสักพักสิบกว่าวันรู้สึกมันเห่อขึ้นนะคะ ก็โทรไปถามเขาว่าทำไมพี่ถึงมันขึ้นอะไรเงี้ย เขาบอกว่ามันจะขับโรคออกมา เป็นแป๊บเดียวค่ะ พอเจอจากนั้นก็กินไปเรื่อยๆมันก็ไม่คันแล้วค่ะ เริ่มแบบคันน้อยลงน้อยลงน้อยลงก็เริ่มจางไปเรื่อยๆค่ะ ดีที่เขาบอกไว้ก่อนนะคะว่ามันจะเห่อทีมงานก็แนะนำดีมากเลย
อืม
แล้วก็ดูไลฟ์สดดูอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เขาบอกว่าจากกินที่กินสองซองให้เหลือหนึ่งซอง
ลดลง
ลดลง ก็เรื่องงดอาหารนะคะ งดไอ้ที่แบบว่าของหมักของดองของหวาน แต่เป็นคนที่แบบชอบกินของหวานด้วยอะไรเงี้ย บางทีก็แอบกินบ้างอะไรเงี้ย แต่ก็ยังหายค่ะ แล้วก็นอนดึกด้วย ตอนก่อนนั้นเคยขายของแล้วก็ขายกลางคืนอ่ะกว่าจะกลับบ้านเที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ชิน
มันก็เลยไม่หายสักที แต่ตอนหลังนี่เรื่องมีโควิดก็เลยไม่ได้ไปขายของก็เลยรักษาตัวได้เต็มที่ค่ะ แล้วก็ออกกำลังกายมั่งอะไรเงี้ยค่ะ ก็ยุบลงนะคะ ประมาณ สองสาม เดือนก็เริ่มยุบแล้วค่ะ ที่ที่ว่ามันขึ้นมาอีกก็คือเราไปกินของแสลง ไปกินพวกของหวานนะคะ พวกกะทิอะไรเงี้ยกินไม่ได้ ถ้ากินแล้วมันจะขึ้นทันทีเลยเป็นเม็ดขึ้นมาเลย ก็ผงชูรสอะไรพวกรสดีก็ไม่กิน กินซีอิ๊วขาวแทน
จากที่เห่อสุดๆเราก็พลิกกลับมาเลยนะฮะคืองดอาหารแสลงนอนหัวค่ำ
ค่ะ
กินเอนไซม์วันละหนึ่งซอง
ค่ะ
ทีนี้อาการเป็นไงบ้าง
ก็เริ่มดีขึ้นค่ะ
เริ่มดีขึ้น
เริ่มแบบไม่คันแล้วค่ะที่เป็นสะเก็ดสะเก็ดตามหลังตามอะไรเงี้ยค่ะมันมันออกยากมากเลยนะมันเหนียวมากเลยไม่ค่อยออกก็เลยใช้วัสลินทาทาทาแล้วก็เริ่มหลุดออกหลุดคันหัวมากๆก็มือลูบเอาค่ะใช้ใช้แชมพูของเด็กอะค่ะ
ครับ โอ้ โอเคไหน อ๋อ
ไอ้ที่แบบไม่มีสารเคมีแล้วก็ใช้ยานวดใช้พวกมะพร้าวอะไรเราก่อนเราใช้น้ำมันมะกอกด้วยน้ำมันมะพร้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะไอ้ที่แบบใช้แบบเน้นธรรมชาติ
เริ่มตก อ๋อ พอศีรษะเริ่มหายมันก็จะไปโผล่ตรงนู้นโผล่ตรงนี้เออ
ตรงอื่นใช่ใช่ค่ะ ขึ้นมาตรงแผลที่ตรงที่ว่าเป็นตรงหน้าท้องอะจ้ะ
อ่าฮะ
มันขึ้นเกิดขึ้นมาเองอีกอ่ะ
อ่าฮะ
อีกตรงนั้นก็รักษาอีกประมาณเป็นเดือนกันกว่าจะหายค่ะ
อ๋อมันจะ
ต้องใช้วัสลินทาตลอดแต่ปัจจุบันนี้หายเกลี้ยงแล้วไม่มีเหลือค่ะไม่เครียดค่ะอย่าไปเครียด
อืม พยายาม กบ
กินวันละซองทุกวันกะว่าจะกินไปตลอดอ่ะกลัวกลับมาเป็นอีกเพื่อนๆที่เป็นสะเก็ดเงินอย่าอย่าท้อนะคะสะเก็ดเงินนี้รักษาได้นะคะเพียงแต่ว่าเราต้องทำตามเขาแนะนำมาเคร่งครัดเรื่องอาหารเรื่องการนอนอย่าเครียดออกกำลังกายรับรองค่ะหายไว
เอนไซม์บำบัดปลอดภัย มีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ สี่สิบ กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด สาม เก้า สาม สอง ห้า